สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับเราก็จะมีราคาใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 13 pro max นะครับซึ่งในแต่ละเดือนเราก็จะมีการอัปเดตราคาของ iPhone ให้ครบทุกรุ่น วันนี้เป็นคิวของ iPhone รุ่นใหญ่นะครับสำหรับ 13 Pro Max ท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้แล้วหาข้อมูลนะครับอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ วันนี้มาดูราคาล่าสุดกันนะครับเป็นราคาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแบบนี้สำหรับ iPhone 13 pro max มีการลดราคาให้เหลือเท่าไหร่ ซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดเดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 pro max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 21 พฤษภาคมปี 2022 นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน ในเรื่องของราคานะครับขายอยู่ที่ 42,900 บาทสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ราคาก็อาจจะลดไม่เยอะนะครับถ้าเป็น 128 กิกซึ่งถ้าแนะนำนะครับก็ให้เลือกเป็น 256 กิกะไบต์จะคุ้มกว่านี่เลยนะครับจากราคาปกติ 46,900 ก็ลดเหลือ 43,500 บาท ซึ่งวิธีการจ่ายเงินนะครับเราก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนนะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน ถ้าเป็นความจุ 256 กิกะไบต์ก็ผ่อนเดือนละ 43,500 บาทนะครับหรือว่าถ้าเลือกเป็นความจุ 128 กิกะไบต์ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 4,290 บาทนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทยเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสำหรับร้านแรกนี้นะครับ 13 Pro Max ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ตัวเครื่องเป็นโมเดลไทยนะครับแต่ว่าร้านนี้เป็นเครื่องที่ Activate แล้วมีประกันจากศูนย์ให้นะครับวิธีการจ่ายเงินก็ผ่อน 0% ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางก็ได้ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 41,490 บาทนะครับก็จะถูกกว่าร้านเมื่อกี้อยู่ประมาณ 2,500 บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มถ้าเป็นความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วยท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ส่งท้ายกันที่ร้านสุดท้ายเป็นร้านสำรองนะครับ iPhone 13 Pro Max เครื่องโมเดลไทย No Activate นะครับถ้าท่านสั่งซื้อร้านแรกแล้วก็ร้านที่ 2 สินค้าหมด สามารถมาสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องใหม่เครื่องแท้นะครับรับประกันศูนย์ไทย 1 ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 4,259 บาทสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วยท่านใดที่อยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะดูรีวิวการสั่งซื้อเพิ่มเติมก็กดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับมีมาให้ดู 2 ร้านสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางด้านร้าน Studio 7 นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee ในเรื่องของราคาเริ่มต้น 42,900 บาทนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ขายอยู่ที่ 46,900 บาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% แล้วก็เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วันท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee อีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยทางด้านร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทาง Shopee เหมือนกันสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับเริ่มต้น 42,900 บาทเป็นความจุ 128 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ขายอยู่ที่ 46,900 มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้นะครับทั้ง 50 บาทแล้วก็ 100 บาทรวมไปถึงยังจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีร้านนี้มีเหลือ 2 สีนะครับก็คือสี Sierra Blue นะครับแล้วก็สีเขียวท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับส่งท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจากแอป JD Central นะครับ iPhone 13 Pro Max เป็นความจุ 256 กิกะไบต์นะครับจากราคาปกติ 46,900 ลดเหลือ 43,599 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 7,267 บาทต่อเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ JD Central อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดล่าสุดนะครับของ iPhone 13 Pro Max ราคาก็จะอยู่ในช่วง 42,000 ถึง 43,000 นะครับถ้าให้คุ้มแนะนำให้เลือกเป็นความจุ 256 กิกไปเลยนะครับเพราะว่าต่างจาก 128 กิกแค่ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มนะครับถ้าเราซื้อตอนนี้ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกเลยนะครับสำหรับค่าย dtac iPhone 13 Pro Max มีหลายโปรให้เราเลือกเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังสามารถผ่อนค่าเครื่องได้ด้วยผ่อนเดือนละ 1,589 บาทต่อเดือนนะครับยังไงแล้วท่านลองไปสอบถามที่ศูนย์ dtac ได้ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ในราคา 30,100 บาทนะครับซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา 31,600 บาทเครื่องเปล่าเขายังขายอยู่ที่ 42,900 บาทนะครับส่วนโปรพิเศษนะครับก็เป็นแถวด้านล่างแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้า Platinum Blue Member นะครับอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปซื้อได้ในราคา 28,700 นะครับลูกค้า Gold Member อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปเหมือนกันซื้อได้ในราคา 33,200 บาทนะครับแล้วก็ลูกค้าสถานะทั่วไปนะครับแต่ว่ามีอายุการใช้งานมากกว่า 12 เดือนขึ้นไปก็ซื้อได้ในราคา 33,700 บาทรายละเอียดของโปรนะครับมาดูโปรราคา 28,900 บาทกันนะครับแต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดก็จะมีเป็นความจุ 256 กิกราคา 32,700 บาทมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้นะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อเครื่องได้ราคา 32,700 บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาทนะครับถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อเครื่องได้ราคา 36,100 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,600 บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 39,400 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,800 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับไปดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 Pro Max ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 33,700 บาท ตอนนี้มีขายเฉพาะความจุ 256 GB นะครับถ้าเป็น 128 GB สินค้าหมดทุกสีเลยนะครับถ้าสั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดส่วนลดได้ส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาท รายละเอียดของโปรเน็ตมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับเรามาดูกันที่แบบแรกสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 33,700 บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,420 บาท สัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับถ้าเป็นโปร 1399 ซื้อได้ราคา 35,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 5,350 บาทนะครับสัญญา 18 เดือน แล้วก็โปร 1699 ซื้อได้ราคา 37,400 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,815 บาท โปรนี้สัญญา 12 เดือนนะครับนี่เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับใช้งานมามากกว่า 1 ปีขึ้นไป ซื้อได้ในราคา 33,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปรสำหรับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ราคา 33,700 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับประมาณ 6,420 ก็จะเป็นโปรเหมือนกันกับการเปิดเบอร์ใหม่ ต่อมาก็จะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับซื้อได้ในราคา 33,700 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 6,420 บาท โปร 1399 ซื้อได้ราคา 35,200 บาทนะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 5,350 แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 37,600 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,280 บาท สัญญา 18 เดือนทุกโปรนะครับต่อมาก็จะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 37,900 เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับโปร 799 ซื้อได้ราคา 41,400 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อกันได้ ไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 13 Pro Max ความจุ 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ในราคา 27,700 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาท ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของทาง AIS นะครับซื้อได้ในราคา 9,700 มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน โปร AIS Best Buy ลูกค้า Serenade สัญญา 12 เดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา 32,400 บาท ด้านล่างเป็นโปร AIS Best Buy นะครับ ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือน ซื้อได้ในราคา 33,400 นะครับ แบบไม่ติดสัญญาซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา 41,900 บาท แล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะครับ ราคาปกติ 42,900 นี่เป็นรายละเอียดของโปรโดยรวมนะครับจากทางด้านค่าย AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 13 Pro Max นะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ต วันนี้ผมสรุปราคาทั้งหมดมาให้นะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee หรือว่า JD Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ สามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ True นะครับ ศูนย์ dtac หรือว่าจะเป็นศูนย์ AIS รายละเอียดของราคาโดยรวมสำหรับ iPhone 13 Pro Max ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ